สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ไป วันนี้มีเมนูผัดเผ็ดเห็ดถอบแหมแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้เห็ดถอบเนาะ นี่เห็ดถอบตี้ต้มไว้เรียบร้อยแล้วครับ ล็อตนี้ก็จะแก่หน่อยนะครับ นี่หั่นไว้เป๋นกำเป๋นกำ เป๋นแว่นเป๋นแว่นก่อนนะครับ ใผมักเป๋นแก่นก็ใส่เป๋นแก่น ใผมักผ่าโขบก็ผ่าโขบไปเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะมีแก่พ่องนุ่มพ่องครับ สูนกั๋นไปนะครับ ไป เตรียมเครื่องเตรียมครัวไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างก่อน อันนี้ก็จะเป๋นใบมะกรูดเนาะ หั่นฝอยเพื่อความหอมนะครับ นี่ ซอยมันเข้าไปยิกๆๆๆๆเลย <laughs> เอามันละเอียดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ ใผจะฉีกจะนี่ใส่ก็ได้ ผมหั่นใส่เนาะ เดี๋ยวมันจะได้เคี้ยวได้ขบกิ๋นหมด อันนี้ก็จะเป๋นสันคอหมูเนาะ นุ่มๆ นะ ใส่เข้าไปนี่ครับ วันนี้ได้สันคอหมูมาเหมาะๆ งามๆ เลยครับ วันนี้จิ๊นหมู โอ้โห ครับ ใผจะใส่หมูสับ หมูชิ้น ใส่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม โชว์ลีลาหื้อหน่อยครับ มีดคมบ่คมฮู้ครับ <laughs> ใส่เข้าไปนะครับ หั่นไป นี่ เตรียมไว้เป๋นอย่างเป๋นชิ้น ปะ นี่ก็ตั้งกระทะน้ำมันเลยครับ คั่วหอมเจียวหื้อมันหอมๆ เหลืองๆ ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ำพริกแก๋งเผ็ด น้ำพริกผัดเผ็ด น้ำพริกผัดเผ็ดลงไปนะครับ นี่บ่ต้องใส่น้ำมันหลายท่านผู้ชม เอามันแห้งๆ แห้มๆ นี่ครับ นะ สันคอหมูลงไปครับ ผัดหมูผัดหยังหื้อมันสุกๆ ดีๆ ท่านผู้ชม สันคอหมูนี่มันจะนุ่มครับ ได้ความนุ่มเหมาะอยู่หน้อยนึ่งนะครับ สุดยอดเลย สันคอหมู อ่ะ หมูสุกเรียบร้อยก็จะเอาเห็ดถอบนะครับ เห็ดถอบของเฮาลงไปเลยนะครับ วันนี้สีท่าหมูที่จะนักกว่าเห็ดหน้อยเฮ้ย <laughs> นี่ครับ ใส่ลงไป อ่ะ กำนี้ก็จะมาปรุงรสปรุงชาติกั๋น ก็จะเป๋นน้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไปเหียหน้อย อันนี้ก็จะเป๋นซีอิ๊วขาวนะครับ แหวดขอบไปเหียหน้อย เพื่อความหอม ฝาเขียวครับ ลงไป นี่ก็จะเป๋นผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปเหียหน้อย แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะ แค่นี้เองครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็มีมะเขือเหียแก่นสองแก่นก็ใส่ไปเต๊อะครับ ผัดเผ็ด มีหยังก็จ่งเข้าไปครับท่านผู้ชม <laughs> นะ นี่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปนะครับ อันนี้ปรุงเรียบร้อย สุกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ แล้วก็อันดับนี้ก็จะได้เพิ่มความหอมใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพาครับท่านผู้ชม ลงไปเลยนะครับ อ้าว เนี่ยหอมโซะ อื้อหือ มันนึ่งเข้ากั๋นนะครับ ผัดเผ็ด แก๋งเผ็ด อย่างหมู่นี้นะ ใบมะกรูดกับโหระพานี่ขาดบ่ได้ ตักหื้อผ่อครับ อ้าว อุ้ย ฮ้อน อุ้ย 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 โอ้ มีข้าวนึ่งนี่ยังเหมาะเลยนะครับ นี่ ลองเอาไปเยียะไปทำกั๋นผ่อเด้อท่านผู้ชมครับ วันนี้ผัดเผ็ดเห็ดถอบครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม